บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ด้วยคำพูดนี้ของเย่เฉินทำให้เฟยเค้กซินตื่นตระหนกตกใจ ก็อย่างที่ทราบก่อนหน้านี้เธอไม่มีโอกาสที่จะได้ติดต่อพูดคุยกับพ่อแม่เลยสักนิด จึงไม่ทราบว่าพวกเขากินอยู่ยังไงกัน และในตอนนี้เธอก็ไม่เห็นพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่นี่ ดังนั้นโดยพื้นฐานสามารถสรุปได้ว่าหลังจากที่ลุงยึดอำนาจของคุณปู่ เขาคงขับไล่ครอบครัวของเธอออกจากตระกูลเฟยไปแล้ว ในตระกูลใหญ่ๆสิ่งแรกที่ผู้นำตระกูลคนใหม่จะทำหลังเข้ารับตำแหน่ง คือการปราบปรามพี่น้องที่เป็นภัยคุกคามต่อเขาก่อน และในขณะเดียวกันเขาก็รวบรวมพี่น้องที่ภักดีไม่กี่คนให้อยู่เคียงข้างเป็นมือซ้ายมือขวา หลังจากที่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางมีเสถียรภาพแล้ว พี่น้องที่ซื่อสัตย์เหล่านั้นก็มีวัยที่จะถูกขับไล่ออกไปจากตระกูล นั่นเป็นวิธีการทางพื้นฐานเมื่อทุกอย่างลงตัวจะต้องตัดภัยคุกคามออกทั้งหมด พี่น้องที่ถูกไล่ออกจากตระกูลจะไม่ใช่ญาติสนิทตระกูลหลักอีกต่อไป เป็นเพียงกิ่งก้านสาขาของตระกูลเท่านั้น หากเฟยเค้กซินไม่ได้เป็นผู้นำตระกูลไม่ว่าใครจะเป็นก็ตามครอบครัวของเธอจะไม่สามารถกลับมาหาตระกูลเฟยได้อีกในชาตินี้ สิ่งที่พวกเขาทำได้ก็คือการได้รับทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆที่ติดไม้ติดมือไปจากนั้นก็ไปเริ่มธุรกิจใหม่ที่โลกภายนอกได้เท่านั้น และคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของตระกูล ถึงแม้ว่าในอดีตคุณจะทุ่มเทมามากมายแค่ไหนก็ตาม เมื่อคิดได้เช่นนี้เธอก็กัดฟันและพูดกับเย่เฉินทันทีว่า คุณเย่คะฉันยินดีที่จะเป็นผู้นำตระกูลเฟยค่ะ เฟยเค้กซินรู้ดีว่าการเป็นผู้นำตระกูลเฟยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำตัวเหมือนเดิมแน่ ด้วยอายุประสบการณ์และทรัพยากรเครือข่ายทั้งหมดของตัวเอง เธอก็เกรงว่าจะเป็นเรื่องยากที่จะนั่งตำแหน่งได้อย่างมั่นคง แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเผชิญความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ แม้ว่าจะไม่ทราบอนาคตแต่ในความเห็นของเธอหากทำวันนี้ให้ดีที่สุดอนาคตก็ไม่ต้องไปกังวล ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองเพิ่มขึ้น แม้ว่ามันจะยากแต่หากยังมีความหวังทุกอย่างก็เป็นไปได้เสมอ เมื่อเห็นว่าเฟยเค้กซินแสดงจุดยืนในที่สุดเย่เฉินก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจมองไปที่เฟยซานไห่พลางกล่าวว่าตอนนี้ผู้นำตระกูลคนปัจจุบันยังคงเป็นคุณ ดังนั้นคุณจะต้องทำงานหนักสักพักเพื่อให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นขั้นตอนตามแผนการที่กล่าวมา การโอนย้ายตำแหน่งผู้นำเรื่องแบบนี้มันจะต้องถูกกฎหมายเข้าใจไหม ตกลงครับคุณเย่ ฉันจะพยายามให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ เฟยซานไห่ไม่กล้าที่จะพูดมากไปกว่านี้ แม้ว่าในใจเขาจะไม่เต็มใจที่จะมีส่วนร่วม แต่เขามีทางเลือกซะที่ไหนจึงพยักหน้าเห็นด้วยซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์เลือกหรือปฏิเสธอะไรในตอนนี้ เพราะสำหรับเย่เฉินแล้วเขาไม่สามารถเดาทางถูกถ้าตัวเองเผลอไปทำให้เย่เฉินโกรธ เช่นในสถานการณ์นี้บางทีเขาอาจจะควักปืนแล้วให้ตัวเองรับประทานลูกตะกั่วก็เป็นได้ แม้ตอนนี้ตัวเองยังคงเป็นหัวหน้าตระกูลเฟยอยู่ก็ตาม แต่ถึงยังไงก็มองไม่เห็นโอกาสที่ตัวเองจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ ในเมื่อก็จะสละตำแหน่งผู้นำตระกูลอยู่แล้ว สู้สร้างความประทับใจให้เขาไม่ดีกว่าเหรอ อย่างน้อยในอนาคตตัวเองก็จะมีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆบ้าง นี่คงคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งที่ตัวฉันทำได้ และจะต้องทำตอนนี้ในทันที ในเวลานี้เย่เฉินก็มองไปที่เฟยเจียนจงอีกครั้งและพูดเบาๆ ผู้อาวุโสเฟยแม้ว่าตอนนี้หัวหน้าครอบครัวเฟยจะเป็นเฟยซานไห่แต่ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของตระกูลเฟยคงจะอยู่ในมือของคุณใช่ไหม เฟยเจียนจงรีบก้าวไปข้างหน้าพลางกล่าวด้วยความเคารพว่า ครับคุณเย่ ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของตระกูลเฟยเป็นชื่อของฉันเอง เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า พูดก็พูดนะหากคุณต้องการที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวจริงๆผมต้องขอแนะนำคุณแล้วคุณก็ต้องยอมรับมันด้วยผมอยากแนะนำว่าคุณควรมอบอำนาจการควบคุมทรัพย์สินทั้งหมดในชื่อของคุณไปให้คุณเค้กซินซะ เนื่องจากเธอจะเป็นผู้นำตระกูลแน่นอนว่าเพื่อเสถียรภาพคุณจะต้องมอบกรรมสิทธิ์ทุกอย่างเพื่อให้เธอเป็นคนดูแล เพราะถ้าหากว่าถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้นำตระกูล แต่ไม่มีอำนาจที่จะจัดการทรัพยากรในมือเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหาร ทุกอย่างก็จะมีข้อจำกัดและการบริหารต่างๆก็จะไม่ราบรื่น ไม่ทราบว่าเรื่องนี้คุณคิดอย่างไร เฟยเจียนจงกล้าดียังไงไม่เชื่อฟัง แม้ว่าตอนนี้เขาจะค่อนข้างอึดอัดและไม่เต็มใจนัก แต่เมื่อเขาคิดดูดีๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่ตัวเองมีชีวิตอยู่จนมาถึงทุกวันนี้ได้ แล้วยังได้กลับมาที่นิวยอร์กตัวเป็นๆมันเป็นอะไรที่ไม่กล้าหวังมาก่อนจริงๆ หากเป็นกรณีนี้ถึงแม้ว่าตัวเองจะควบคุมทรัพย์สินไว้ในกำมือทั้งหมดก็ไร้ความหมาย จะดีกว่าไหมที่จะเต็มใจมอบมันทั้งหมดให้กับหลานสาวอันเป็นที่รัก อย่างน้อยก็เป็นน้ำใจถือว่าช่วยให้เธอขึ้นหลังม้าได้อย่างสบายใจ ทันทีที่เขานึกถึงเรื่องนี้เขาก็พูดด้วยความเคารพว่า คุณเย่ครับเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงฉันจะให้ทนายรีบจัดเตรียมไฟล์ทุกอย่าง และจะมอบทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ภายใต้การควบคุมของฉันไปให้เค้กซิน บทที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทันทีที่กล่าวจบเขาก็พูดด้วยอารมณ์บางอย่างว่า ฉันมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่ถึงปีหรือสองปีข้างหน้านี้ อีกทั้งฉันเองก็มีประสบการณ์มามากมายเจอโลกมาพอสมควรแล้วล่ะ ส่วนทรัพย์สมบัติที่เหลือยังไงก็คงใช้ไม่หมดและคงไม่มีความหมายสำหรับฉันแล้ว เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและกล่าวว่า ผมรู้ มันคงไม่ง่ายนักสำหรับผู้อาวุโส กว่าจะสร้างฐานะทำงานหนักและนำพาตระกูลมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ถึงแม้ว่าเงินหรือทรัพย์สินที่เหลือมันจะไม่มีความหมายสำหรับคุณแล้วก็ตาม คุณก็ลองคิดดูเมื่อคุณอายุมากขึ้น แม้กระทั่งลูกชายของตัวเองก็ยังจะฆ่าคุณได้ลงคอ พูดถึงเรื่องนี้แล้วผมเองก็รู้สึกเสียใจแทนคุณจริงๆ เฟยเจียนจงถอนหายใจพลางพูดด้วยใบหน้าเศร้าๆ คุณเย่ คุณพูดถูก ในช่วงชีวิตของฉันสิ่งที่ทุ่มเทมาทั้งหมด มันคงไม่มีความหมายใดๆในเชิงบวกแล้วจริงๆ เย่เฉินยิ้มบางๆพลางพูดเบาๆว่า มันเป็นเรื่องปกติคุณไม่ต้องไปซีเรียสให้มากมาย แต่ถึงอย่างไรผมสามารถให้โอกาสคุณได้ใช้จ่ายเงินได้ เฟยเจียนจงตกตะลึงและรีบถาม คุณคุณเย่คุณหมายความว่าอย่างไร เย่เฉินยิ้มอย่างเฉยเมยและกล่าวว่า คุณไม่ต้องการซื้อยาอายุวัฒนะ อีกแล้วหรือ ถ้าจำไม่ผิดที่งานประมูลจินหลิงวันนั้นคุณเสนอเงินถึงสองร้อยสิบพันล้านไม่ใช่เหรอ เมื่อเฟยเจียนจงได้ยินเรื่องนี้แม้ว่าเขาจะไม่แน่ใจนักว่าเย่เฉินหมายถึงอะไรแต่เขาก็ตื่นเต้นมากจนควบคุมตัวเองไม่ได้ พลางพูดซ้ำๆว่า ชะใช่ ชะใช่ คุณเย่ ที่ครั้งนั้น มันราคา ยี่สิบเอ็ดพันล้าน คุณ คุณคิดอย่างไรถึงคุยเรื่องนี้ครับ เย่เฉินยิ้มอย่างเริงร่าไม่ตอบคำถาม แต่มองไปที่เฟยเค้กซินแล้วกล่าวว่า คุณเฟยหลังจากที่คุณประสบความสำเร็จในฐานะหัวหน้าตระกูลเฟยแล้ว และเข้าควบคุมทรัพย์สินทั้งหมดของผู้อาวุโสเฟยเสร็จสรรพทุกขั้นตอน ผมขอแสดงความยินดีด้วยผมสามารถยกเว้นให้โอกาสคุณซื้อยาอายุวัฒนะได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เฟยเจียนจงก็ตกตะลึงอึ้งในทันที ยาวิเศษ คุณเย่ยินดีที่จะขายเค้กซินมันคือยาวิเศษนะนั่น ถ้าฉันได้กินยาวิเศษนี้อย่างน้อยฉันก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกสิบหรือยี่สิบปีเชียวนะ สิ่งนี้ นี่มันกรณีเดียวกันที่ม้าของไซเหงจากนิยายจีนชุดหลงวาดอกไม้มังกรได้หายไปสินะ เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นพรวิเศษ ดังคำกล่าวที่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นดีเสมอ เมื่อเฟยเจียนจงกำลังดีใจทว่าในใจก็พลันนึกบางอย่างขึ้นมาได้ เพราะเขาลืมไปว่าตัวเองไร้ซึ่งอำนาจในการใช้จ่าย จึงทำให้ตัวเขาไม่ค่อยแน่ใจว่าจะได้รับมัน เพราะสิ่งที่เย่เฉินพูดไปนั้นมันชัดเจนมากโอกาสในการซื้อยาวิเศษนี้ตัวเองไม่มีอำนาจตัดสินใจเพราะคนที่ตัดสินใจคือเฟยเค้กซินหลานสาวของเขาเอง อีกทั้งยังต้องรอจนกว่าเธอจะดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำตระกูลเฟยอย่างมั่นคง และรับสิทธิ์ในการควบคุมทรัพย์สินทั้งหมด กรณีนี้คงอยู่ที่อุปนิสัยของหลานสาวแล้วล่ะว่าเธอจะใส่ใจตัวเองมากน้อยเพียงใด ถ้าเธอเอาจริงเอาจังกับปู่ของเธอจริงๆเธอก็จะยินดีจ่ายเงินซื้อมันอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามถ้าหากเฟยเค้กซินไม่ยินดียินร้ายกับตัวเอง คงไม่ต้องไปพูดถึงลูกชายคนโตเฟยซานไห่ที่จะยอมควักเงินจ่ายให้ตัวเอง หากเป็นกรณีนั้นตัวฉันจะไม่ว่างเปล่ากลายเป็นคนไร้ประโยชน์หรอกเหรอ ดังนั้นเขาจึงมองไปที่เฟยเค้กซินโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังอย่างเต็มเปี่ยม เฟยเค้กซินเองก็ไม่ทำให้ชายชราผิดหวัง เธอรีบพูดอย่างตื่นเต้นดีใจสุดขีดว่า คุณเย่คะ สิ่งที่คุณพูดนั้นเป็นความจริงใช่ไหม คุณให้ข้อยกเว้นในการซื้อยาอายุวัฒนะจริงๆหรือ เย่เฉินพยักหน้าพลางพูดเบาๆว่า ผมเย่เฉินรักษาคำพูดเสมอ ทันทีที่กล่าวจบเขาก็มองไปที่เฟยเจียนจงและพูดอีกครั้งว่า ครั้งนั้นที่คุณประมูลคุณเสนอเงิน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ใช่ไหม พิเศษสำหรับคุณเพื่อประโยชน์ของผู้อาวุโสเฟยผมจะคิดเพียงง่ายๆเป็นตัวเลขกลมๆปัดเศษส่วนที่เกินออกไปเหลือเพียง สองแสน ล้านดอลลาร์ เฟยเค้กซินโพล่งออกมาโดยไม่ลังเลว่า โอเคคุณเย่ ฉันจะซื้อ